สวัสดีครับ สวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็เหมือนเดิม พาพี่เลิศมาเดินออกกำลังกายครับดู จะไปไหน นี่นี่เข้าป่าแล้ว แวะเข้าป่าแล้วไปไหน ไหนไปไหนทำมาทำมาทำมา ทำมาทำมา มาลูกมา มาเร็วมาเร็ว นี่ นี่ ไป อืม ฝากไว้ใช่ลูก นี่ นี่ ไปลูกไป มึง เดินนำหน้าเลยครับผมเดินนำหน้าเลย นึกว่าเดินนำหน้าเลยครับนี่ ดูรู้ที่ไป ไปไหนตกหลุมเด้ ตกหลุมเด้ ไปไหนเอ้า โอ้รู้รู้ที่ครับรู้ที่ไปเฮ้ยย่างตกหลุม มันจีตกหลุมบึงละบึงละ เฮ้ยอุ้ย <laughs> ไปแล้วแม่แม่ไปแล้ว เดิน ทางดีๆไม่เดินครับโอ้ยโอ้ยโอ้ยบัดจีนอนโอ้ย โอ้ย อุ้ย อุ้ย หวานปะ ปะ <laughs> แม่แม่ครับลูกชายแม่แม่ไม่ไปกับผมแล้ว นอนขัดอะไรเนี่ย โอ้ย นอนขัดอะไร หืม หนูนอนขัดอะไรลูก โอ้ โอ้ย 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 โอ้ โอ้ โอ้ยมานอนขัดยังอยู่นี่ นี่เออ เสียงรถเข้ามาแล้วเออ เฮ้ยเฮ้ยโอ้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 นี่แน่ หลุมเลยนั่น เฮ้ย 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 ทะเลาะกันกับท่อแล้วเอาแล้ว เฮ้ยท่อเพิ่นสิแตกมานี่ ท่อเพิ่นสิแตก เออดูดู กวนโอ้ยนะนี่ กวนโอ้ยนะเองนี่มานี่ไปไหนนั่นมานี่ อยู่ห่างชีแล้ว เอ๊ะ เอ๊ะ <coughs> เอาแล้ว <coughs> จะไปทางไหน <coughs> จะไปฝั่งไหน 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 จะไปฝั่งไหนเออย่างไม่ใช่นั่น โอ้ยย่างเขาตะปาเนาะถอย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  ถอย ถอยอ้วนถอย <laughs> อีเลิศ <laughs> เด็กกวนโอ้ย แวะถูต้นไม้บ้านน้องมิ่งก่อน เอ๊ะบัถูอีกเอา วันนี้เอา บัถูอีกปวดแล้วเริ่มปวดแล้ว เด็กอ้วนเริ่มปวดแล้วจะไปไหน เออเออเออ เออ เออ ตัวนั้นถูไม่สนุกเออ ถูตัวนี้ โอ้ย ไปใส่เอก ของบ้านเพิ่นอยู่วะล่ะ ของบ้านเพิ่นไปอยู่ได้เลิศ ย่างไปใส่นั่น โอ้ย ลูกชายนะลูกชาย ไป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  ไปพุ่น ไปด้วยไปเลย ไป ไปขโมยบ้านอ้อยอ้อยบ้านน้องมิ่งแล้วก็วิ่งหนี ไปแล้วไปแล้วไปอย่างเดียวเลย ไป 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 <laughs> เห็นกองดินไม่ได้เลยดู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 แม่แม่ดู ดู ดู ดูไป ไปมา โอ้ย อันไหนลูกคืออารมณ์ดีแท้มัน ฮะ ไม่ได้แล้ว กองดินต่อหน้าดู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 นะครับแม่แม่กองดินต่อหน้า เออเออเออ เออเออเออ โอ้ยโอ้ย โอ้ย โอ้ยเจอกองดินไม่ได้เลยโอ้คึกแล้ว คึกแล้ว โอ้ย โอ้ย โอ้ยเด็กเจอกองดินไม่ได้เลยโอ้โอ้ เออ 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 ไม่ได้แล้วเองจะไปอย่างเดียวเลย โอ้ถนนเรียบครับไปถอยถอย โอ้ย เนาะ ท่อปลาปลาเขานั่นน่ะถอย โอ้ เองอีกกวนโอ้ยเนาะ ถอย โอ้ยมานี่ ไป มา มานี่ เอ๊ะ เห็นช่างง่ายครับวันนั้น มา มา ป่วนนะ ป่วนพรวนแล้ว มานี่มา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  ดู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 โกรธโกรธแล้วโกรธโกรธแล้วโกรธ ใส่อีก โอ้ย โอ้ย โอ้ยเอาเอาคักคักเอาป่าลาบเอาถอยมาถอยมาอย่าเพิ่นถอยมา มา มานี่ มา ไป เอ้ยวันนี้เป็นจังไดคึกคึกแท้ อือเอ้ย เอ้ยมาคนเดียวนะเลิศพูดมาคนเดียวดิ ไม่ไปไม่กลับบ้านแล้ว โอ้ย ดูดูดู ดู ดู โอ้มาขโมยกินหญ้าเขาได้ไงมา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  มา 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 มานี่มานี่ มานี่เลยมา ไป มานี่มามามา จะเตา ไม่ได้แล้วแม่ เล่นกลแล้ว ลูกชายเล่นกลแล้ว อ่างนี่ชี้ไม่ ไม่ลงสักทีเลย มานี่มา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  ไปอีกแล้วไปอีกแล้วหยาเขาอีกแล้ว หยาพี่อรไทยเด้นั่นโอ้ย มึงล่ะโอ้ วัน เฮ้ย เฮ้ยมา ดุดมาใส่ใหญ่เบิ่งล่ะเบิ่งล่ะ เป็นจังได๋เยมื้อนี้ฮะเลิศ หืม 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 หืมไป มานี่ได้ได้ได้ก๊อกน้ำเขา โอ้ย มา โอ้ย เบิ่งละเบิ่งละเบิ่งละเบิ่ง ดูครับดู <laughs> ถอย จะไปไหนมานี่ มานี่เลยมานี่เลย เออ พาเห็นใหม่พาเขาเบิด <laughs> มา เออ ทั้งทั้งทั้งหิวทั้งทั้งอยากเล่นนะครับ โอ้ย ปวน ปวดอีกแล้วปลาปลาหยาพี่ปีใหม่โอ้ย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  เฮ้ยมานี่ <laughs> โอ้ย เอ้ย โอ้ยโอ้ยมาเอ้ยจะเป็นลม มา โอ้ยเนาะอุ้ย เอ๊ะเอ๊ะ <laughs> ไม่ไหวแล้วแม่แม่วิ่งกลับบ้านแล้ว วิ่งไปหาแม่แล้วไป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 แล้วแม่แม่ช่วยผมด้วยแม่ไปแล้วไปแล้วครับแม่แม่ไปแล้ว เด็กอ้วนไปหาแม่แล้ว โอ้ย ตายพี่ฟุกพี่ฟุก อุ้ย จักอีหยังดอกน้อยนี่เนาะอุ้ย <laughs> อีหยังเลยละเป็นจังไดอยู่ฮะ โอ้ย ผมละเมื่อยน้ำครับนี่ มาถึงอ้อนแม่เลย แกล้งอะไรอีก มา ไปที่ผูกตัวเองมา ไม่ไป ผมจะอยู่กับแม่ ไม่ไป มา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 ลูกมามา มา มาไปเดิน ไป ไอ้ใส่อีก โอ้ย เหนื่อยได้เลิศนู่นหาเปิ้นเสบียงแล้วเพิ่น ไหนกล้วยไหนกล้วยอยู่ไหนกล้วยอยู่ไหนกล้วยกล้วยจ๋า กล้วยจ๋ากล้วย กล้วยจ๋ากล้วย <laughs> กล้วยจ๋ากล้วยโอ้ยโอ้ยโอ้ยได้กล้วยวะล่ะอืม อืมอือ โอ้ ไปกินกล้วยแล้วมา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  มา มา โอเคครับแม่แม่ก็สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับผมหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับคือหนึ่งกำลังใจนะครับผม อ่าสวัสดีครับแม่แม่ เอฟ ซี กันเลยสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับก่อนเลยครับ ครับ ไอ้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ โอ้ผมเหงื่อแตกเลย เล่นกลแล้วลูกชายแม่แม่เล่นกลแล้ว แล้วเจอกันใหม่นะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบุญบ๊ายบายเร็วบ๊ายบายบายเร็วบายเร็ว บายเออบายบายเออเออบ๊ายบายเออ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  สวัสดีครับ